ทุกท่าน วันนี้ผมก้องเอ่นกันห้า จะมาเล่น Garena Free Fire ตอนนี้ข้าพเจ้า ออวิ่ง ไป ไปอย่าเข้าตรงๆ จะอ้อม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิ มาดิมาดิ มาดิวัยรุ่นอเมริกา มาดิไอ้วัยรุ่นอเมริกา
First blood. Double kill.
มันใกล้ๆ
โอ้โห
มึงมาชุบกูเลย บนเราตาย ชุบกูดิ
ว่าไง
มึงศพกู มึงศพกูมึงมาศพกูเลย
เรายังไปไม่ได้ครับเขามีปืนคู่ ปืนคู่โหดกว่า ปืนโอ้โห แล้วคือ มันมันก็มันบังจังเลย มันก็บังซะเหลือเกิน โอเคโอเค จะไป จะไปไฟกับผิวมันอยู่ไหนอะเพื่อน มันอยู่ไหนอะ วิ่งทั่วเลย เดี๋ยวเขาก็เข้าวง แต่ที่รู้ๆคือรอนะทุกคน ไปยิงกันดิวะ
Double kill.
มึงจะรัดกูทำไมไอ้ตุกเอ้ยเอ้าทำไมมันเล็กลงอ่ะกระเป๋าอ่ะ เฮ้ยใช่ไหมนี่อ่ะใช่ปะเนี่ยใช่ครับไม่ครับนี่ มันทำไมเล็กลงจังเลยกระเป๋าอ่ะ กระเป๋าใจฉันฉันรักกระเป๋า หัวแตก
ไปถึง
หัวแตก เดี๋ยวผมสอนนะทุกคนปรับปุ่มนี้แล้วทุกคนดึงดึงขึ้นให้ให้มันไปไปถึง ตรงเนี้ยอย่าอย่าอย่าเกินนะ ผมเคยลองแล้วหัวทุกเม็ด ปืนรัวไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันผมตอนนั้นผมใช้ เอ็ม ห้าร้อย ผมใช้ เอ็ม ห้าร้อย และจังหวะนี้ก็ มีคนก็ อ๋อล่วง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  เขาไม่ได้ล่วงนะ เขาตก สวย ปืนอะไร ปืนอะไรจากแรงเลย อย่างเจ็บอะปืน
First blood.
คนแอบเก
<laughs>
แตก แตก
Triple kill.
ไม่กล้าตั้งไอวอล ขี้เกียจซื้อไอวอลใหม่เปลืองเงิน นะทุกคน วันนี้ผมก็จะมาลงมารีวิว ปืนนี้ผมผมลืมบอกว่าผมจะลงมารีวิวปืนนี้ ปืนรีโลดูอะไรนี่แหละ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็น skin เขาแจกฟรีนะ เอ้า อันนี้เพื่อนมีเวลเจ็ดนะ ใช่ปะ ใช่ปะ นี่นี่ นี่ เจอคนเพื่อนเจอคน เดี๋ยวผมวิ่งออกไป ใช่ แตก เฮ้ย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  เอ้า เป้าล็อกไม่ติดทุกคน เอาเป้ามาล็อกไม่ติดอ่ะ เฮ้ยเกิน ก็เกิน เป้าล็อกไม่ติด เอาเพื่อนเอาเลย สวยเพื่อน อืมเพื่อน เฮ้ยเข้าเลยเข้าเลยมาดึงมาดึงตัวก่อนเพื่อน เพื่อนก็โอ้โห โอ้นั่นไง
First blood.
เพื่อนก็ไม่วิ่งมาดูกูได้ไง
Double kill.
ไก่เกิน ดูดิเหลือคนเดียวเพื่อนก็ไก่อยู่ด้วย โอ้โห ตัวตึงตัวตึง ยังเลยอู้ถอปะ ได้อะไรอะไรเล่นอย่างเงี้ย ผมแพ้มาหลายตาแล้ว พูดอย่างนี้แหละ เลยแพ้เลย อ่ะ เอาเฮ้ยผมซื้ออะไรอ่ะ แล้วผมซื้ออะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมซื้ออะไรอ่ะ เอ้า ใครอยากซื้อไอ้วอสองลูก ผมไม่นะ เอ้า อะไร งงวะ งงจัง มันทำไมงงอย่างนี้เทดำเทดึงหัวดึงหัว เราจะออกไปไม่ได้ดึงหัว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  จุ๊บปุ๊บ อู้อู้อู้ทำไม่เป็น นั่นไง เริ่มมาแล้ว แตก เราทำอุ้ยผมว่าชาร์จเลยดีกว่า เอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่าเอาเลย เลย อู้เพื่อน
First blood.
สวย อุ้ย
Double kill.
สวยดิ อู้ ของกูของกูอีเก็บเหลือเกิน มีคน ตัวตึงอ่ะ ตัวตึงอ่ะทุกคน ใครอยากโดนตัวตึงก็บอกมาฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิอะไร โอ้ย โอ้ยเงินมันทำไมเยอะอย่างนี้ เอาดีเสิร์ตไปก่อนไรกัน เงินมันเยอะครับแบบแบบจะซื้อแบบ อะไรไม่ได้ มาละ อะไรอ่ะพี่ พี่ไก่ เดี๋ยวเดี๋ยว บอทบอทบอท ตามทางบอทไม่บอกไม่บอทวะ บอทวะ บอทไปบอทไม่รู้แต่ตอนนี้ตัวตึงขอดึง ซ้ายขวา เอาไอ้เก็บตัวนี้ก่อน เก็บตัวมาทางนี้ก่อน เก็บตัวทางนี้ก่อน น่าจะมี เดี๋ยว อยู่ร้อย สวย โอ้
First blood.
ครับ โนหนึ่งหรือจะสู้กับหนึ่ง ตั้งไอวอลเล่นดีกว่า ว่าไงอะบอก เผื่อได้คิวไปดู
Triple kill.
โอเคขอตัวลาไปก่อนสวัสดี